สวัสดีทุกๆท่านเลยนะคะ ที่ชื่นชอบการดูซีรีส์จีนอยู่เป็นเพื่อนกันนะคะ ตอนนี้เราก็ยังคงอยู่ที่ซ่อนรักชายาลับนะคะ หวานขอพูดถึงตัวละครท่านโหบ้างนะคะ ท่านจ้าวเฉียนของพวกเรานั่นเองค่ะ ตัวละครตัวนี้ก็ยังคงให้ความสนุกสนานอยู่นะคะ ก็ไม่ได้ต่างในในจุดที่ให้ความสนุกสนานในนวนิยายต้นฉบับนะคะ ในนิยายนั้นจะให้ความสนุกสนานมากกว่านี้อีกนะ เพราะว่า เพราะว่าแบบมันจะมีเรื่องราวข่าวลือของจ้าวเฉียนนะคะ เป็นคนแบบไม่เอาไหน เป็นเพย์บอยโน่นนี่นั่น แล้วก็เป็นตัวละครที่ที่เขาตลกก็จริงแต่เขาดูแล้วน่าสงสารมากๆเลยอะในส่วนของนวนิยายต้นฉบับนะคะ ทั้งถูกเอารัดเอาเปรียบจากชุยสิงโจ โดนหลอกใช้จากนางเอก แล้วก็มักจะได้รับภารกิจยากๆอะไรแบบนี้นะคะ ต้องแบบเออยิ่งช่วงของท้ายของนวนิยายต้นฉบับที่ต้องไปรบกันที่ชายฝั่งทะเลค่ะ ทางด้านของจ้าวเฉียนนั้นที่แบบว่าหนีการแต่งงานไปเนาะเบื่อชีวิตในจวนโหนะคะ ก็ตามเพื่อนสนิทไปค่ะ ตามเพื่อนสนิทไปนะคะ เพื่อไปไปหาฉุยสิงโจ แต่ทีนี้พอไปถึงนะคะ ทั้งฉุยสิงโจ แล้วก็ทั้งหลิวเหมียนถังนี่ก็ตามันวาวกันเลยทีเดียวค่ะ เพราะว่าหาคนมาช่วยรักษาชาวบ้านแล้วก็คนเจ็บได้แล้ว รวมทั้งทหารที่บาดเจ็บด้วย เพราะอากาศมันร้อนมากที่โน่นอะไรแบบนี้ แล้วมันก็ชื้นมาก มันก็มีโรคนั้นโรคนี้ขึ้นมาปรากฏนะคะ ทำให้จ้าวเฉียนนั้นทำงานอย่างหนักทั้งวันทั้งคืนเลย คนอ่านอย่างพวกเราก็หัวเราะไป แต่ว่าถ้าเรามองไปถึงตัวละครแบบถ้าเป็นชีวิตคนจริงๆเนี่ยก็คือจ้าวเฉียนน่าเห็นใจแล้วก็น่าสงสารมากเลยนะคะ แล้วแถมในตอนที่เดินทางก็มีฉากที่แบบโดนพวกคนร้ายไปแอบซุ่มโจมตีอีกอะไรอีกนะคะ <laughs> เอ่อไม่แน่ใจนะคะว่าในละครนั้นเราจะได้เห็นฉากที่ยาวๆแบบนั้นไปจนถึงการรบกับพวกญี่ปุ่นเลยไหม เพราะว่าในละครนั้นมันมีแค่ สี่สิบ ตอนเอง ส่วนนวนิยายมันยาวนะคะ หลายเล่มมากๆเลย รายละเอียดก็เยอะด้วย แต่ไม่เป็นไรได้เท่าไหร่ก็เท่านั้นนะคะ ในเวอร์ชันละครนั้นนะคะ สิ่งที่เปลี่ยนแปลงไปอย่างชัดเจนก็คือจ้าวเฉียนจะได้คู่กับแม่นางเหอเจิ้นค่ะ แล้วก็ขำมากเลยนะคะ ในละครทำแบบให้แม่นางเหอเจิ้นนั้นหนีการแต่งงานกับจ้าวเฉียนเพื่อไปเขาเรียกว่าอะไร เพื่อไปท่องท่องใต้หล้าค่ะเพื่อนๆ ในในบทละครน่ะให้เหอเจิ้นเป็นคนแบบเจียมเจียมอ่ะเออแล้วอยู่ๆจะให้แบบออกหนีออกจากบ้านไปท่องใต้หล้าอะไรแบบเนี้ยแต่ก็เข้าใจได้เนาะก็ถ้าอยู่มันจะต้องเขียนบทเพิ่มอีกหลายอย่างแล้วก็มันก็เหมือนเป็นการไม่ไม่ปลดล็อกระหว่างความรู้สึกสองคนนี้เพราะว่าวิธีการก็คือในละครนั้นโดนวางยานะคะจ้าวเฉียนผู้ได้รับฉายาว่าหมอเทวดาจ้าวเฉียนเนี่ยโดนวางยาปลุกกำหนัดค่ะเพื่อนๆแต่ว่าเขานั้นนะคะโคตรจะดีเลยอ่ะเออในละครนะอันนี้ในละครมันก็แบบสวนทางกับคำว่าเสเพเพบอยอะไรในในตัวของความเป็นข่าวลือจ้าวเฉียนสุดๆเลยนะคะเขานั้นถึงกับทำร้ายตัวเองค่ะเอามีดนะมาปาดนะคะมาปาดมือตัวเองเพื่อให้ เลือดนะคะออกไปซึ่งในเลือดมันก็จะมีพิษของของไอ้ยาปลุกกำหนัดไงมันจะได้ออกไปตามเลือดนะคะส่วนทางด้านของผู้หญิงเองก็โดนเหอเจิ้นนะแต่ว่าทางตัวของเจ้าเฉียนนั้นก็เอาไอ้เหมือนกับไอ้ตัวเข็มขัดผ้าของเขาอะไปผูกมัดมือของของเหอเจิ้นเอาไว้เพื่อเหอเจิ้นจะได้ไม่เข้ามาถูกเนื้อต้องตัวของเจ้าเฉียนนะคะก็ทำให้พวกเขาสองคนก็รอดพ้นจากเรื่องบนเตียงไม่ได้มีการ featuring เกิดขึ้นนะคะแต่อย่างไรก็ตามห้องมันถูกล็อกหมดหน้าตรงหน้าต่างถูกล็อกหมดนะคะก็ทำให้ท่านพ่อตระกูลเหอนั้นมาแล้วก็เราก็ได้เห็นว่าเออท่านพ่อตระกูลเหอก็ไม่ได้สนับสนุนวิธีนี้นะแต่ว่ามันเป็นความคิดของไอ้เจ้าพี่ชายที่ที่ไร้สมองนะคะในเวอร์ชันละครให้พี่ชายมีบทบาทโอ้โหพี่ชายโง่ๆนะคะ <laughs> สำหรับเรื่องนี้ก็เป็นว่านะคะก็ต้องชื่นชมว่าโอเคหวานว่าอาจจะเป็นเพราะในอาจจะรู้สึกผิดกับตัวละครเจ้าเฉียนในเวอร์ชันนิยายซึ่งเขานั้นแบบเป็นคนที่ทำให้ทุกคนมีความสุขแต่ตัวละครตัวนี้เป็นตัวละครที่ได้รับความลำบากมากในในนิยายต้นฉบับก็เลยมาเขียนอะไรให้เขาแบบดูเป็นดูเป็น soft ๆนะคะแล้วก็ดูเป็นคนดีมีความรับผิดชอบสุดๆเลยนะคะในเวอร์ชันละครเนี่ยแหละค่ะเพราะว่านอกจากที่เขานั้นนะคะจะแบบว่าเอ่อยังไงดีคือเขาอ่ะไม่ได้ทำอะไรเหอเจิ้นเลยเรื่องบนเตียงก็ไม่ได้มีอะไรเกิดขึ้นทั้งๆที่เขาก็โดนไอ้พิษของยาปลุกกำหนัดเนาะแต่ว่าเขานั้นก็ยังคงรับผิดชอบโดยการที่แหมจัดขบวนขันหมากเอ้ยเขาเรียกว่ายังยังไม่เป็นขบวนขันหมากเป็นสินสอดใช่ไหมคะยกเข้ามาในบ้านตระกูลเหอเนี่ยเอามาโอ้เยอะแยะไปหมดแล้วก็ยังถามว่าที่พ่อตาอีกด้วยว่าพอไหมอยากได้อะไรเพิ่มเติมไหมอะไรแบบนี้นะคะซึ่งว่าที่พ่อตานั้นก็พอใจเป็นอย่างมากเลยค่ะแต่แล้วนะคะก็มีสาวใช้แบบนำจดหมายออกมาประมาณว่าคุณหนูนั้นหนีออกไปแล้วไปเที่ยวใต้ล่านะคะซึ่งณจุดนี้เหอเออทางด้านของเจ้าเฉียนเองก็ไม่ได้โกรธแค้นอะไรนะคะก็ยังคงก็ยังคงทำท่าทางปกติประมาณว่าเดี๋ยวกลับมาคือเดี๋ยวเหอเจิ้นกลับมาก็ค่อยมาพูดเรื่องการแต่งงานกันต่อก็ได้ตอนนี้ก็ปล่อยให้เหอเจิ้นนั้นออกไปท่องเที่ยวเพื่อความสบายใจไปก่อนนะคะก็ก็เป็นอะไรที่ที่แบบเจ้าเฉียนทำได้ดีที่สุดแล้วในเวอร์ชันละครเนาะจะให้ไปตามหาที่ไหนล่ะก็สาวเจ้าหนีไปเที่ยวนะคะเพราะฉะนั้นตัวเขาเองก็เห็นไหมพอพระเอกของพวกเราเข้าเมืองหลวงเขาก็เข้าไปเช่นเดียวกันแล้วก็จะเห็นมีฉากที่เขาไปนั่งนะคะดื่มชากับพระเอกเรียบร้อยอะไรประมาณนี้เขาเป็นคนติดเพื่อนนะสำหรับเจ้าเฉียนเนี่ยก็ติดฉุยสิงโจมากๆเลยนะคะไปไหนก็มักจะแบบตามไปด้วยไม่ว่าจะเมืองไหนก็ตามขนาดชายแดนก็ยังตามไปด้วยนะคะแต่มันเป็นการตามไปด้วยในลักษณะที่ตอนที่ไปชายแดนนั้นคือฉุยสิงโจมอบหน้าที่ให้เขาแบบว่าเก็บ รวบรวมเสบียงเนี่ยตามไปด้วยเพราะว่าก็มั่นใจว่าที่โน่นน่าจะขาดแคลนเสบียงเพราะพื้นที่มันก็เป็นพื้นที่ที่แบบหนาวแล้วก็ตรงกับฤดูหนาวด้วยอะไรแบบนี้นะคะก็ณจุดนี้ก็ถือว่าเจ้าเฉียนนั้นนะคะเป็นเป็นคนดีอ่ะเออในเวอร์ชันละครยิ่งเห็นว่าเขาเป็นคนดีมากๆเลยนะคะส่วนเจ้าเฉียนนั้นเนาะเวลาที่แบบคือยังไงดีเขามักจะอิจฉาฉุยสิงโจในเรื่องที่ฉุยสิงโจนั้นเป็นคนที่หล่อนั่นแหละเออหล่อแล้วก็มีชื่อเสียงดีๆนะคะส่วนเขานั้นชื่อเสียงแบบเหลวแหลกไปหมดแล้ว เออทั้งๆที่ในละครก็ไม่ได้ไม่ได้จะนำพาพวกเราให้เห็นว่าเขาเหลวแหลกในด้านไหนบ้างนะคะแล้วก็ในฉากที่เอออย่างในตอนที่นางเอกของพวกเรายังคงเป็นแดจาวูอยู่เวอร์ชั่นที่แบบจำอะไรไม่ได้เท่าไหร่นะคะเวอร์ชั่นนั้นตลกดีเพราะว่าตัวของเจ้าเฉียนนั้นก็ยังคงเอาอกเอาใจหลิวเหมียนถังพอก็เข้าใจว่าตัวของพระเอกเนาะก็พระเอกมักจะขิงอ่ะชอบพูดอยู่บ่อยๆว่าแค่หมากตัวหนึ่งของเขาเดี๋ยวทุกอย่างเสร็จสิ้นแล้วก็ไม่ใช้หลิวเหมียนถังแล้วนะคะแต่ว่าตัวของเจ้าเฉียนรู้สึกแบบถูกอกถูกใจหลิวเหมียนถังมากเลยสวยขนาดนี้บุปผาหน้าทนุถนอมขนาดนี้เดี๋ยวเขาจะดูแลเองดูแลให้ดีอะไรประมาณนี้นะคะเขาก็เอาปงเอาปูเอาโน่นเอานี่มาเอาใจแล้วก็อยากจะมาทานข้าวบ่อยๆแต่ว่าพระเอกของพวกเราก็ไปเรียกได้ว่าวางเรื่องแย่ๆไว้ในหัวของไว้ในหัวของหลิวเหมียนถังเรียบร้อยแล้วเกี่ยวกับเจ้าเฉียนนะคะก็ทำให้หลิวเหมียนถังก็หลบหลีกไม่ยอมพบกับเจ้าเฉียนพูดคุยกันตามลำพังอะไรเงี้ยไม่มีนะคะแล้วแถมแกล้งได้ก็ยังแกล้งอีกด้วยนะคะบางทีก็บอกแล้วว่าในนิยายต้นฉบับนั้นตัวละครเจ้าเฉียนเนี่ยคือแบบทำให้พวกเราหัวเราะแต่ว่าเขาเป็นตัวละครที่น่าเห็นใจโดนแกล้งไปซะทุกสิ่งอย่างนะคะแต่เขาก็รักเพื่อนมากจริงๆค่ะแล้วในละครนะคะคือเราจะเห็นได้ว่าเจ้าเฉียนเนี่ยไม่ใช่คนที่หลบลี้หนีปัญหาเลยนะคะก็เขานั้นนะคะอย่างตอนที่มีเรื่องกับเหอเจิ้นน่ะที่แบบที่โดนล็อกห้องอะไรทั้งหลายเนี่ยค่ะหลังจากที่ที่แบบเออเปิดห้องได้แล้วเนี่ยเขาก็ยังมาอธิบายให้กับมิสเตอร์เหอนะคะก็คือท่านพ่อเหอของเหอเจิ้นเนี่ยได้ฟังแบบก็อธิบายพูดไปอย่างเป็นการเป็นงานพูดแบบผู้ใหญ่นะคะแล้วก็เล่าด้วยว่ามันเป็นความเข้าใจผิดเรื่องนั้นเรื่องนี้แต่ว่าเขาอะก็ยินดีที่จะรับผิดชอบนะคะแล้วเขาในส่วนของละครเนี่ยจะทำให้เราเห็นว่าเขามีความมีความแบบเออเป็นลูกผู้ชายที่รักชาติเพราะว่าในตอนที่เหอเจิ้นนั้นนะคะไปจะไปส่งเสบียงกับเขาอะเขานั้นก็มีความแบบเออคือมั่นใจมากว่าเขาจะต้องนำอาหารแล้วก็หญ้าของม้าเนี่ยขึ้นไปให้ได้โดยที่ไม่ต้องการจะให้เหอเจิ้นไปเสี่ยงลำบากอะไรแบบเนี้ยคือแสดงให้เห็นถึงว่าเขานั้นเป็นลูกผู้ชายนะคะเป็นคนที่ไม่ได้กลัว ภยันอันตรายแล้วก็ยังสามารถจะปกป้องเหอเจิ้นได้นะคะก็คือวางยาสลบเหอเจิ้นแล้วก็ให้คนนะคะคุ้มครองเหอเจิ้นกลับไปที่ตำบลหลิงเฉียนนะคะในตอนที่เขาต้องเดินทางขนเสบียงนะคะทั้งเสบียงคนแล้วก็เสบียงม้าไปให้แก่ฉุยสิงโจที่เมืองโน้นนะคะที่เป่ยโจวเนาะที่เมืองข้างบนโน้นน่ะแล้วเจ้าเฉียนนะคะจะเป็นคนที่แบบปฏิบัติตามตามสิ่งที่เขาได้รับปากอย่างตอนที่เขารับปากฉุยสิงโจนะคะฉุยสิงโจบอกว่าให้จับตาดูเหอเจิ้นไว้แล้วก็ไม่ให้บอกความจริงเรื่องใดกับหลิวเหมียนถังเนี่ยคือเจ้าเฉียนนั้นก็รักษาสัญญาของเพื่อนนะคะโคตรๆเลยนะคะอย่างนี้ยังไม่ดีอีกเลยก็ต้องเรียกได้ว่าเขาเป็นคนที่แบบที่แบบดีที่สุดแล้วอ่ะในตอนนี้นะคะเป็นคนดีมีความรับผิดชอบที่สุดในละครเรื่องซ่อนรักชายาลับกันเลยนะคะก็ในแฟนเพจนะคะก็มีเพื่อนๆหลายๆท่านก็แซวว่าเอ๊ะเขาเป็นเพื่อนกับแบบผู้กำกับหรือเปล่านะทำไมเขาถึงได้เล่นบทเจ้าเฉียนนะคะจริงแล้วบทนี้จริงๆนะถ้าเกิดแคสมาให้อ่อนกว่านี้นิดนึงนะคะเพื่อนๆค่ะทุกคนจะต้องแบบแบบแบบพูดถึงเจ้าเฉียนมากกว่านี้อีกนะคะแต่ว่านักแสดงท่านนี้เขาแสดงได้ดีนะเพื่อนๆโอเคเลยเพียงแต่ว่าเขาดูไม่ใช่รุ่นเดียวกันกับเพื่อนรักเขาอย่างฉุยสิงโจเท่านั้นเองนะคะเอาละค่ะก็ขอให้ทุกท่านมีความสุขมากๆนะคะดูตัวละครตัวนี้เราก็จะเห็นถึงความอารมณ์ขันและเขามีบุคลิกที่ดีเนาะตัวสูงนะคะตัวใหญ่แล้วก็มีไหล่กว้างอีกด้วยนะคะเอาละค่ะนี่ก็เป็นทั้งหมดของ episode นี้ค่ะสุขภาพแข็งแรงกันทุกคนนะคะสวัสดีค่ะ